นายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นฟ้าผ่าต้นไม้ ฝันเห็นฟ้าผ่า ฝันเห็นฟ้าผ่าต้นไม้หัก แปลว่าอะไร มีเพื่อนเก่าคนหนึ่งอ่ะ อยากจะติดต่อกลับมาหาคุณ มีเพื่อนเก่าของคุณคนหนึ่งอ่ะ อยากจะติดต่อกลับมาหาคุณ เป็นเพื่อนสมัยเรียนอ่ะ อยากจะติดต่อกลับมาหาคุณ คุณต้องระวังโจร ระวังเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วย คุณมีเกณฑ์เดินทางระยะสั้นนะ ช่วงนี้เหมือนคุณก็ขี้เกียจสนใจเรื่องของคนรอบตัว เพราะคุณปวดหัว คุณขี้เกียจสนใจเรื่องของคนรอบข้าง เพราะคุณปวดหัว คุณรู้สึกว่ามีคนพยายามพูดเป่าหูให้คุณเนี่ยไม่สบายใจ เนี่ยคุณต้องไปหาหมอได้แล้วนะ มีเกณฑ์ไม่สบาย มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ในบางท่านเนี่ยอาจจะดื่มเหล้าจัด สูบบุหรี่จัด ในบางท่านเนี่ยอาจจะดื่มเหล้าจัด สูบบุหรี่จัด เล่นยาป่วย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองอยู่ คุณปวดหัว คุณขี้เกียจสนใจเรื่องของคนรอบข้าง เพราะคุณรู้สึกมันว่ามันน่ารำคาญ มีคนเอาอะไรมาพูดให้คุณฟัง แล้วคุณก็รู้สึกไม่สบายใจ เลขนำโชค 38 38 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ